สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกับคุณครูฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยฝนจ๋าค่ะ เนื้อหาที่คุณครูฟ้าจะมาสอนในวันนี้ก็คือ วัฏจักรการเกิดฝนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ คุณครูฟ้าได้เตรียมเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร้องและเต้นกันค่ะ เพลงเมฆฝนค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้น มันเย็นไปหน่อย เมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่
ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก
เลยพากันแยกแต่เป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน
ชุ่มฉ่ำใจ
เม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye bye
บายบาย
ให้กัน ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา ลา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  ลอยอยู่บนฟ้า
ต่อมานะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆทราบไหมเอ่ย วัฏจักรการเกิดฝนหรือการเกิดฝนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ฝนนะคะ เกิดจากพระอาทิตย์ส่องแสงร้อนจัด ลงมาบนผิวน้ำ แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำจับตัวกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็ก้อนเมฆรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วตกลงมาเป็นหยดน้ำฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝนเกิดจากพระอาทิตย์ส่องแสงร้อนจัด ลงมาบนผิวน้ำ แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำจับตัวกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็ก้อนเมฆรับน้ำหนักไม่ไหว ตกลงมากลายเป็นหยดน้ำฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่คุณครูฟ้าได้สอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย